สวัสดีครับ มาแล้วครับ แนวทางลาวพัฒนาครับ เลขจับวินแนวทางลาวพัฒนามาแล้วครับ ใบนี้เป็นใบที่หนึ่งครับ เดินมาแล้ว สิบเก้า งวดครับ ใช้งานมาแล้ว สิบเก้า งวดครับ เลขจับวิน สถิติมาดู สี่ สี่ย้อนหลัง สี่ครั้งย้อนหลังครับ แต่เดินมาแล้ว สิบเก้า งวดครับ ใครติดตามก็จะรู้ครับ ใครติดตามตั้งแต่เริ่มต้นก็จะรู้ว่าเดินมาแล้ว สิบเก้า งวดครับ คือกระดาษมันเต็มแล้ว อันนี้ใช้กระดาษแผ่นใหม่แล้วครับ อย่างเช่น งวดวันที่ สิบเอ็ด เดือนเก้า ผลคำนวณได้ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ผลออก หนึ่ง สาม แปด ล่าง เก้า หนึ่ง เข้าล่างครับ งวดวันที่ สิบสาม เดือนเก้า ผลคำนวณ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ผลออก แปด สาม หนึ่ง ล่าง แปด แปด ก็เข้าล่างครับ งวดวันที่ สิบห้า เดือนเก้า ผลคำนวณ ได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้า ผลออก สอง เก้า เก้า ล่าง สี่ สอง อันนี้เข้าบนเข้าล่างครับ เต็มคาราเบลครับ งวดวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมา สิบแปดทับเก้า ที่ผ่านมา ผลคำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผลออก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ล่าง สี่ เจ็ด เข้าบนครับ ศูนย์ ศูนย์ ครับ มาดูงวดวันที่ ยี่สิบ วันพุธที่ ยี่สิบทับเก้า นี้ครับ ผลคำนวณจะได้เลขอะไรครับ มาติดตามครับ เดินมาแล้ว สิบเก้า งวดติดครับ เดินดีทีเดียว ยังไม่หลุดครับ สูตรที่หนึ่ง ผลคำนวณสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งได้เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ถ้าอยากได้น้อยตัวก็เอาไปตัดกับสูตรที่สองนะครับ ใบที่สองจะลงในคลิปถัดไปนะครับ ใครติดตามก็มารับเอาไปครับ ใบที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งครับ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ เอาไปตัดกับใบที่สองนะครับ ครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ